ท่องศัพท์พันคำในหนึ่งวัน
รถไฟความเร็วสูงในประเทศญี่ปุ่น
ไม่เดาเลย
โอ้ปอยปอยน่าจะรู้ที่สุด
เออเพราะบอยนั่งบ่อยที่สุดแล้วนะ
อะไรชินคันเซ็นเหรอ
เออ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
Bootlegger
ไม่รู้ได้ยังไงโง่จริงๆแปลว่าอะไร
รองเท้าบูทเหรอ
แปลว่าคนขายเหล้าเถื่อน ไม่รู้ได้ยังไงโง่จริงๆโง่จริงๆ
พี่น้องป .สี่ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปของพวกเราพี่น้องป .สี่ หลังจากที่มีคนคอมเมนต์มาว่าอยากให้กลับไปนั่งพื้น เราก็ทำให้แล้วในคลิปที่แล้ว คลิปนี้เรากลับมานั่งโต๊ะเหมือนเดิมครับ
เอ๊
ทำให้คลิปเดียว
ทำไมเรากลับมานั่งอันนี้อ่ะ
มันจำเป็นจริงๆที่ต้องนั่งโต๊ะ
เออขอขอขอโทษ
อ่า
ต้องขอโทษด้วย
ด้วยเออเนื่องจากว่าเห็นน้องๆเพิ่งจะรู้คะแนน A level กันไป เราก็เลยคิดว่าเราอยากจะทำคลิปท่องศัพท์พันคำในหนึ่งวัน
จิ๋วไปเห็นข่าวว่าเด็กที่ได้คะแนนเยอะนั้นน้องเขายังไงนะ
อ๋อ เออ
ไม่ใช่ คือคะแนนเด็กมันน้อยลงแล้วจิ๋วก็เลย แกแกอยาก แกอยากเข้าอ่ะ
อ่ะแล้วแล้วยังไงนะ
ปิดทางเลยเหรอ ไปตอนที่คะแนนออกเนี่ย แฮชแท็ก A level มันก็ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์น้องวายก็เลยกดเข้าไปอ่านแล้วมีน้องคนนึงเนี่ยเขาก็มาแชร์ว่าเราจะมาบอกวิธีการทำให้ได้คะแนน เก้าสิบห้า เต็มร้อยคะแนนค่ะ พอกดเข้าไปอีกเราท่องศัพท์ หกพัน คำค่ะท่องศัพท์ออกฟอร์ด หกพัน คำ แล้วก็มีศัพท์สพทแจกอีกพันคำ ก็คือรวมเป็น เจ็ดพัน คำที่น้องเขาท่อง
และเคล็ดลับของน้องก็คือขนมปังช่วยจำ
แปรงฟัน ผมขอโทษผมขอโทษ
ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้
แต่ของเราก็คือวันเดียว
ลองดูซิว่าจะรอดไหมเราก็เลยให้โปรดิวเซอร์ของเราช่วยเตรียมคำศัพท์มาทั้งหมด
เออ
หนึ่งพัน คำเรียบร้อยแล้ว อ่ะเชิญอ่ะ
คือจิ๋วจะสื่อว่าเราจะแจกเราจะแจกทริคในการท่องศัพท์ของเรา
เราจะแท็กจิ๊กเลยเหรอ
แจกศัพท์ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะอธิบายกติกา
อ่า โอเค
โอเค
โอเค โปรดิวเซอร์เราได้อันนี้คือโปรดิวเซอร์ค่ะ
โอเค
คำศัพท์ทั้งหมดเราเอามาจากเว็บไซต์ของสคส
โอเค
โอเค
อ๋อเว็บไซต์ส่งความสุข
เนี่ยจาก หนึ่งพัน คำอันเนี้ยเดี๋ยวจะให้ไปท่องจะให้เริ่มท่องตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตอน สิบเอ็ด โมงไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตอน สิบเอ็ด โมงก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงท่องไปเลยจะท่องตอนไหนก็ท่องไปเสร็จแล้วหลังจากที่ท่องเรียบร้อยแล้วเราจะกลับมานั่งตรงนี้แล้วเราจะมีกระดานให้คนละอันตาลจะบอกโจทย์มาคำนี้สะกดยังไงหรือตาลจะพูดความหมายภาษาไทยออกมาแล้วเราต้องเขียนภาษาอังกฤษลงไปสมมติว่าน้องไปเขียน cat C A T น้องไปยกแล้วตาลจะนับเลยห้า สี่ สาม สอง หนึ่งที่เหลือต้องยกแล้วก็เดี๋ยวแยกย้ายกันไปท่องอันนี้เริ่มท่องแล้ว
แต่บอกก่อนว่าศัพท์ที่จะท่องเป็นแค่ศัพท์แบบม.ปลาย
ใช่เป็นศัพท์
ใช่ไม่ได้ยากมาก
แต่ทุกวันนี้คือเจ๊อะใช้วิธีการแบบเวลาพิมพ์ในคอมมันจะแก้คำผิดให้เจ๊ก็คือปล่อยเบอร์เลยแล้วก็ให้มันขึ้นว่าผิดแล้วเจ๊ก็ไปคลิกว่าให้ถูกแล้วก็หลังจากนั้นก็คือสะกดอะไรไม่ได้อีกแล้วทุกวันนี้
นี่น้องเข้าไปแล้วมั้ง น้องเข้าไปแล้วเหรอ
นี่ท่องอยู่หรือหลับอยู่
เขาจะเขาจะสอบเขาจะสอบจริงๆเหรอ
อ่ะโอเค เดี๋ยวเจอกันในวันที่ ยี่สิบเก้า บ๊ายบาย เดี๋ยวจะไปอีเวนต์นะคะ แล้วก็ต้องแต่งหน้าให้เจ๊ปามอ่ะ
ระหว่างนี้ก็จะท่องไปด้วย
โอเค
เป็นการท่องคู่ abroad ต่างประเทศ ก็คือแอป A B แอป
นี่อ่ะ
แล้วก็ road แอป
อืม
road ก็คือ
<laughs> อย่า อย่าเอา skill ตัวเองมาให้คนอื่น
แอป road road ก็คือถนน abroad A B R O A B เห็นไหมมันจะจำง่ายขึ้นเพราะว่ามันคือ
ปิดตา อ่ะ อ่า แอปโรด
แอป road แอป road คือถนน ถนนก็คือ
บอกแปลว่าต่างประเทศก็จำแค่นี้ก็
โอเค
ไม่ โอเค
เดี๋ยวถ้าเราท่องกันอีกเราจะมาใหม่
โอเค
Ten hours later.
ท่องศัพท์เป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้ลอง
แล้วใบอยู่ไหน มึงนั่งนับซะแล้ว
เพิ่งอ่านไปได้หนึ่งร้อยสามสิบคำ วิธีการของจิ๋วก็คือคิดว่าท่องอ่ะคงไม่ทันแล้วแหละ ก็เลยคิดว่าคงต้องใช้วิธีอ่านผ่านๆตา อันไหนที่ไม่รู้ก็คือจะติ๊กไว้ข้างหน้าแบบนี้เล็กๆ
ร้อยสี่สิบ boarding ร้อยสี่สิบเอ็ด boarding school ร้อยสี่สิบสอง boastful แปลว่าโอ้อวดอ่ะอันนี้ไม่รู้ก็ติ๊กไว้
Bootlegger แปลว่าคนขายเหล้าเถื่อน <laughs> คำนี้น่าจะต้องรู้เพราะว่าน่าจะต้องได้ใช้ในสักวันหนึ่ง <laughs> โอเค ตอนนี้ได้ร้อยหกสิบคำจาก หนึ่งพัน ใช่ไหม เดี๋ยวคืนนี้ไปดูว่าเราจะทำได้หรือทำไม่ได้ ไอ้ปอยไปดูหนัง <laughs> แต่มันเก่งภาษาอังกฤษที่สุดในสี่คน โอเค เจอกันพรุ่งนี้จะรอดหรือไม่รอด บ๊ายบาย
ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่อ่ะถ้าไม่นับนอนเนี่ยน่าจะเหลืออีกประมาณห้าชั่วโมง เพราะวันนี้ไปอีเวนต์มาก็มีประชุมนู่นนี่เยอะมาก
อืม อืม
แล้วก็หลักการก็คือต้องเขียนออกมา
อืม
ถ้าสมมติคำไหนที่แบบมันไม่ได้จริงๆอ่ะก็ท่องแล้วก็เขียนอย่างเช่นคำนี้ cock cock อะไร cock อะไรแมลงสาบนี่ cock อะไร
Cockroach
cockroach cockroach
Roach อืม
C O C K R O A C H ก็ลองดูว่าจะท่องได้กี่คำโอเคไป
อืม อืม โอเค
ท่านี้น่ะเหรอ ท่านี้น่ะเหรอ ท่าของคนท่องศัพท์
เจ๊บอกให้นะเจ๊เมื่อกี้เห็นปอยนั่งอยู่ที่ออฟฟิศโอ้โห
อืม จริงเหรอ
นั่งเขียนเป็นใบๆแบบ
จริงเหรอ อ่ะหลักการของคุณคืออะไรไหนคุณบอกดิ
หลักการของผมอ่ะ อันไหนที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมรู้อยู่แล้ว ผมข้ามเลย เพราะมันมีอยู่พันคำเนี่ย
อืม อืม
ผมอ่านเหมือนมันอ่านไม่ทัน ผมก็ข้ามเลย
อ่าอืม
ผมก็จะไฮไลท์แต่คำที่ผมไม่รู้เท่านั้น
อืม
ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าผมผมนี่แบบเจ๋งมากที่แบบใช้วิธีนี้
อืม อืม
เมื่อกี้ผมถ่ายเจ๊ปาม
อืม
เจ๊ปามพูดเหมือนกันเป๊ะ
อืม อืม แล้วผมจะบอกให้นะของผมอะเหมือนกันผมติ๊กเอา <laughs> นี่แหละเหตุผลที่น้องออยไม่ใช้ไฮไลท์ เพราะว่ามันจะดูเยอะ
ไม่อะ
เราใช้ดินสอดีกว่า <laughs> จะดูน้อยลง
ดูหลอกตัวเอง
<laughs>
แต่เจ๊อะที่ที่บอกว่าอันไหนได้แล้วข้ามเลยอะคือเจ๊ก็ยังอ่านนะ
อืม อืม อืม
คือทุกอย่างในที่เข้ามาในหัวเจ๊ต้องผ่านตาเจ๊
อืม อืม
เจ๊ไม่ไม่ข้ามอะไรทั้งสิ้น
โอเค
อืม
ได้กี่คำแล้วตอนนี้
ยังไม่ได้เริ่ม
<laughs> แหมพูดเหมือนท่องไปแล้วกว่าครึ่ง <laughs> โอเค เชิญไปท่อง bye bye
โอเคบาย
One hour later.
จูเลนจา จูเลนจาจูเลนจาเทริเยสเฮยาดิโอจูเลนจา จูเลนจาโฮนิโกซึกานิโฮนิโก จูเลนจา
ก็ ดูหนังกันไหม
ได้
<laughs> ท่องท่องไปกี่คำแล้ว อุ้ยท่องไปได้เยอะแล้วนี่
ไม่ไม่อันนี้กลยุทธ์ใหม่
อ่ะ
ผมตัดออกห้าร้อย
<laughs>
ห้าร้อยหลังผมตัดเลย
เอาเอาไปเอาห้าร้อยแรกก่อน
ผมเอาห้าร้อยแรกแล้วเดี๋ยวผมมาดูว่าผมจะต้องท่องกี่คำ
โอเค
เอางี้ดีกว่า
โอเค
วันนี้ ปอยจะมาบอกเทคนิคการท่องศัพท์ของปอย คือจริงๆแล้วคือปอยก็ชอบภาษาอังกฤษมากนะตอนเรียนเออวิธีการท่องของปอยก็คือ สมมุติว่าวันนี้ปอยจะปอยจะท่องวันละสิบคำถึงยี่สิบคำ คือบอยจะท่องแบบวันนี้สิบคำพอถึงพรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้มันก็จะท่องวันแรกด้วยสิบคำแล้วของวันพรุ่งนี้อีกสิบคำแล้วมันก็จะทบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ สมมติว่าวันที่ห้าไล่ท่องใหม่ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าผ่านไปสามร้อยวันมันก็จะไล่ท่องใหม่ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามร้อยแล้วก็วิธีการท่องของปอยเนี่ยก็คือเป็นการเขียนเออถ้าสมมติว่าคำไหนที่แบบเราเข้าใจมันแล้วเรารู้มันอยู่แล้ว ถ้ากลับมาทวนจะเขียนแค่ครั้งเดียว แต่ถ้าสมมติว่าเป็นคำใหม่เลยที่เราไม่รู้เลยอย่างเงี้ยเราก็จะเอามาเขียนอย่างเงี้ยเขียนใส่กระดาษอย่างเงี้ยหนึ่งคำก็อาจจะเป็นแบบถึงเจ็ดถึงสิบรอบอะไรเงี้ยให้แบบจำได้ อันนี้ยังไม่ได้บอกทริคเลยนะทั้งหมดนี่คือการอธิบายเฉยๆเดี๋ยวจะบอกทริคทั้งหมดห้าข้อที่บอยจดมา ข้อแรกก็คือกองคำศัพท์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็ mark ไว้แล้วก็กลับมาทวนบ่อยๆข้อที่สองก็คือท่องคำที่รู้แล้ว อันนี้ก็บอกไปแล้ว ท่องคำที่รู้แล้วเขียนซ้ำเนี่ยเขียนลงไปในกระดาษเนี่ยสองสามครั้ง แต่คำที่ยังไม่รู้จักก็เขียนเขียนประมาณ เจ็ดถึงสิบ ครั้ง อันนี้ไปอ่านวิทยาศาสตร์มาเขาบอกว่าคนเราอ่ะถ้าเจอสิ่งที่แบบไม่เคยเจอเจ็ดครั้งจะจำได้ไอจิวกำลังจะมาเราต้องรีบ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเห็นว่าเราทำอะไรบ้างไอ้ขี้ก๊อปอยู่แล้วไอ้ตัวนี้ไอ้ไอ้ไอ้ควายตัวนี้ของบอยเนี่ยข้อที่สามนะท่องโดยการเขียนคำศัพท์อ่ะเขียนออกมาเขียนเสร็จเขียน part of speech part of speech คืออะไรมันคือแบบชนิดของคำอ่ะคำนี้คือคำนามคำนี้คือ verb อะไรเงี้ยมันจะเอาไปต่อยอดในการแต่งประโยคในการทำอะไรอย่างอื่นได้ ข้อที่สี่คือถ้าอ่านไม่ออกก็โหลดแอปมา dictionary ที่มันแบบว่าอ่านให้เราฟังได้ ต่อไปข้อสุดท้ายที่บอยใช้นี่ก็คือ อย่างที่บอกว่าทำไมต้องท่อง part of speech อันนี้สำหรับน้องๆที่ entrance ถ้าถ้าไม่ได้จะไปสอบก็ไม่ต้องก็ได้นะบอยท่อง part of speech มาเพื่อแต่งประโยค พอเรารู้แล้วว่าชนิดของคำมันชนิดไหน เราจะได้รู้ว่าเวลาเราแต่งประโยคมันควรอยู่ตรงไหนเอออันนี้คือทริคห้าข้อในการท่องศัพท์ของบอยง่ายๆ แต่ว่าใช้เวลาเอาจริงก็ยากอยู่นะนี่ท่องพันคำในหนึ่งวันก็เป็นอะไรที่ท้าทายอยู่แต่พยายามเอาให้ได้ก็จะไปสู้ ไอ้จิ๋วลองดูดิว่ามันจะได้สักกี่คำไอ้ตัวนี้โอเคเดี๋ยวไปดูกัน
โอเคกลับมาแล้วค่ะ
โหย
ตอนอยู่บ้านไม่เห็นจะท่อง
เดี๋ยว recheck เสร็จเดี๋ยวจะแจกศัพท์นี้พันคำให้น้องๆไปโหลดได้
ห้ามลอกกัน
ขออนุญาตเก็บนะคะ
โอเค
นี่ครูเก็บข้อสอบ
ไม่ได้ค่ะ น้องป้ามเอาลงนะคะ
เอาตามเก็บเลย มึงไว้ไหน
คุยไปแล้ว คือไปแล้วจริง
โกงโกง
นางฟ้านางฟ้าเชิญครับ
อยู่ตรงนี้นะคะนางฟ้ามาทำโทษเลยค่ะ
พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
คำแรก abuse
ข้อแรกอนาคตกูก็มืดแล้ว
ทุกทุกคนนะคะ
ไม่ต้องแปลเลยเหรอ
อ่า abuse แปลว่าอะไรนะ
ปอยไม่รู้
แปลว่า
สาหัสปะ
ผิด
เอ้าผิดเลย
ถ้า abuser ว่าผู้ถูกกระทำ abuse ก็ต้องแปลว่าผู้ทำร้าย
อ่าใช่คือทำร้ายเหยียดหยาม
ร้าย
อ๋อข้อนี้ได้คนละหนึ่งคะแนน
คำต่อไป accidentally
accidentally เลยเหรอ
ใช่
ไม่มีทอ
ไม่ได้อ่านผิดใช่ไหม
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
accidentally หรือ accidentally
กูผิดเอง
ใช่ไหม
อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่แต่ว่าใครเขียนผิดก็คือคุณก็คุณก็ถือว่า
accidentally
เอ้า
เอ้าก็มันไม่มีคำนั้นแล้วไม่เขียนมันออกมามันก็ไม่มีคำนั้น
อ่าโอเคใครถูกบ้าง
มีกอถูกคนเดียว
accidentally แปลว่า
แมวนั่นไง
อ่าโอเคตีเลยค่ะแปลว่า
อย่างบังเอิญ
ถูกต้องนะคะ
อ่าข้อนี้ก็ได้หนึ่งคะแนน
คำต่อไป absolute ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
ทำไมมันนับเร็วขึ้นเรื่อยๆล่ะเราก็รอกติกาอยู่เดี๋ยวว่ามันได้ห้าวิเออ
ถูกทุกคนค่ะ
เฮ้ยก็ได้อยู่นะ
แปลว่าอะไร absolute บอกน้องๆทางบ้านหน่อย
วอดก้าไง
วอดก้านั่นเอง
อันนี้ทำไมถึงได้ทุกคนรู้ไหมเพราะว่าขวดน้ำบ้านเราใช้ Absolute
Absolute นี่มันคืออะไรวะ total ป่ะ
มันคือเออ
ทั้งหมด
อ๋อแปลว่าทั้งหมดอ่ะข้อนี้ได้คะแนนทุกคน
ข้อต่อไป advantage
เอาจริงนะ
ห้าสี่สามสอง
ไม่ ได้แล้วครับไม่ได้แล้วครับ
ใครถูกบ้างพี่อู๋แม่งลุกแล้ว
เอ้ยถูกทุกคน
เฮ้ยไอ้ปาไม่เหมือนของคนอื่น
ไหน
advan
อ้าวเจ๊ปาผิดจิ๋วก็ผิด
ต้องไปกันเราบอกเจ๊ปาว่าเอากูเหมือนของเจ๊ปาทำไมกูไม่ผิดวะ
Absolute
Advantage แปลว่า
ข้อได้เปรียบข้อดี
ข้อนี้ปอยกับก๊อตได้คะแนน อุ้ยก็ยังไม่ผิดเลยเหรอ
ก็ถูกทุกข้อ
อ่ะข้อต่อไป
Bootlegger
เหี้ยอะไรวะ
I like the bootlegger
ไม่ได้หรอ
ห้าสี่สาม
ก็ถูก
เหี้ย
สองคน
เจ๊ปางกับปอยผิดโอเค
อะไรอ่ะอ๋อเล็กเหรอเล็ก
อ๋อก็คำนี้ไงไม่ไม่หรอไม่รู้คำนี้กันเหรอ
ไม่รู้ได้ไงโง่จริงๆแปลว่าอะไรรองเท้าบูทเหรอแปลว่าคนขายเหล้าเถื่อน ไม่รู้ได้ไงโง่จริงๆโง่จริงๆแปลว่าแปลว่า
ตีเลยพี่อู๋
คนขายเหล้าเถื่อน
คนขายเหล้าเถื่อนโอเคข้อนี้ปอยเจ๊ปางไม่ได้คะแนน
โอเค
คำต่อไปนะคะ รถไฟความเร็วสูงในประเทศญี่ปุ่น
นับเลย
อะไรอ่ะ
ห้า สี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
ไม่ได้เลย
ปอยปอยน่าจะรู้ที่สุด
เออเพราะปอยนั่งบ่อยที่สุดแล้วนะ
อะไรชินคันเซ็น
เออ
ไม่ใช่
มันไม่ถูก
เพราะชอยท่องอยู่ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อรถไฟความเร็วสูงญี่ปุ่น มันจะเร็วมาก
ไปแล้วอ่าเฉลย
Bullet Train
เออ
ตอนท่องตอนนั้นมันง่วงอ่ะ
แล้วรู้คำนี้มาตลอดเลยนะ
จริงเหรอก็รู้เหรอไม่เห็นรู้เลย
อ่ะโอเคข้อนี้มีใครได้คะแนน
มึงมาเป็นครูข้อน
พี่อูเก่งอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
เก่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวตาลจะบอกภาษาไทยและเขียนภาษาอังกฤษนะคะ
โอเค
เกษตรกรรม
อะไร
ทำที่อะไรสัตว์
ห้าสี่สามสองหมดเวลา
อะไรอะไร
Agriculture
เขาเจอไงมึงอยู่สายเกษตรนะ
รู้ว่า agriculture แต่เขียนไม่เป็น
เชื่อบอย
ว่า
ถ้ามีภาษาไทยให้เอาคำต้นคำต้นมาด้วย letter ตัวแรกพยัญชนะตัวแรก
โอเค
เออไม่งั้นงง
โอเค ข้อนี้ใครได้คะแนนบ้าง
มีพี่ปอยได้คนเดียว
ปอยได้คะแนน
แล้วก็ตอบได้
คนอยากจะแสลงไม่เป็นอีนางฟ้าเองก็ช่วยไม่ได้ ข้อต่อไป
เก่าแก่ตัว A
มันเขียนยังไง
เฮ้ยไอ้เจียวเฮ้ยอ่ะนับนับนับ
ห้าสี่
อ่ะตีเจ๊ปัง
Anxious อะไร
Antique
แล้วคำว่าเก่าแก่คำว่า anxious
Ancient
อันนั้น ancient
อ๋อ
อ๋อ
เก่าเกินค่ะคุณข้อต่อไป
โรงเรียนกินนอน ขึ้นต้นด้วยตัว B
อ๋อ
โรงเรียนประจำใช่ไหม
วางไว้ไก่จิ๋วนี่มันลอกตลอดเลย
มันไม่ได้ลอกเดี๋ยวต้อดู
อะไรวะ
ห้า
สี่
สี่สาม
อะไรแล้ววะ
สอง
หนึ่งหมดเวลา
อ่าน้องไล่มาเลยว่าใครถูกมั่งตั้งแต่อันนี้
ไม่มีใครถูกเลย
อ่าไม่รู้อ่ะ
ของก๊อฟเลยนะ เวทแอนอีทโรงเรียนกินนอนโรงเรียนประจำ
มันคือ boarding school
เออ
บอดี้สกู รอบหน้าเก่งภาษาไทยได้ไหมแบบข้อต่อไปคำว่า
คาปูชิโน่
คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่เอาเขียนไงเราไม่
ห้าสี่
ไม่คุ้นเลยว่ะ
สาม
เฮ้ยไม่ใช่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 รู้แล้ว
สอง หนึ่งหมดเวลาหมดเวลา
แดกอยู่ทุกวัน
กอล์ฟ
ไอ้ยา
จิ๋วถูกเหรอ
กอผิดจิ๋วผิด
สรุปคะแนนหน่อยสิน้องไอซ์
ศูนย์
กับพี่ปอยได้เจ็ดคะแนน
โอ้
อ๋อ
จิ๋วได้ห้าคะแนน
อ่า
เจ๊ป้ามได้สี่คะแนน
จากทั้งหมดกี่ข้อ
สิบข้อ
สิบข้อ
โอ้จากสิบได้เจ็ดก็
โอเค เยอะอยู่นะ
อืมแต่เราเล่นกันห้าร้อยข้อ
อืม
อ่ะ ข้อต่อไป
ข้อต่อไป chuckle
เอาบอกดิว่ากูผิดไอ้สัสนับเลย
ห้าสี่สามสองจิ๋วผิดเจ๊ปามผิด
แปลว่าอะไรอ่ะ
หัวเราะเบาๆ
หัวเราะคิกคัก
อ๋อ
อ๋อ โอเค เอาไป ข้อต่อไป
charming ห้าถูกทุกคนค่ะ
เย้
Charming แปลว่าซึ่งมีเสน่ห์
พอดูรวมๆแล้ว
Charming เหลือเกิน
ข้อต่อไป
คำต่อไปคาเซ็ต
อุ้ยผิดแน่เลยอ่ะ
ห้าสี่สามสองจิ๋วผิด
ผิดแสดงว่าไม่เคยเที่ยว
คาเซ็ตม้วนเทป
น้องๆตรงนี้อาจจะงงว่าม้วนเทปคืออะไร
เออ
ลองแปลอีกที
น้องๆอาจจะคิดมาตลอดว่าอ้าวมันไม่ได้เป็นร้านเหล้าเฉยๆอ่ะข้อต่อไป
Civilization
โอ้
เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงนะตั้งใจว่าจะเล่นกี่ข้อ
อุ้ย
ตันเตรียมไว้ประมาณห้าสิบข้อ
โอเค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 เสร็จแล้ว
เอ้ ยเอ้ ย
ห้า
สี
สี่สามสอง
่ สามสองหนึ่ง
เจ๊ปามกับจิว
จิ๋วจิ๋ว
ซีวิไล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 ไหนวะ
Civilization แปลว่าอะไร
ความเจริญป่ะ
ถูกต้อง
โอเค
เออความเจริญ
โอเค
วันนี้ก่อนมาคุยกับเจ๊ปามาไว้ว่า เราต้องสวยนะวันนี้เราโง่ไปแล้ว
เออ
คำต่อไป client
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ถูกต้องนะคะ
ถูกต้อง
client แปลว่า
ลูกค้าแต่มั่นใจ
เสียงดังจังก้อย
คำต่อไป clumsy ห้าสี่
ยังไม่ได้เอาป้ายขึ้นมา
เจ๊พาม
เอออะไรอ่ะคำซี่ว่าอะไร
ตุ้มตาม
ตุ้มซ่าม
อ๋อ อ่ะ กี่ข้อแล้ว
สิบหกข้อ
ไหนสรุปคะแนนนิดนึงสิบหกข้อ
กอกับพี่ปอยได้สิบสี่คะแนน
โอ้
จิ๋วได้เก้าคะแนน
เอ๊
เจ๊ป้าก็ไม่แย่
โอเค
ก็เจ็ดคะแน
โอเค
น
อ่ะโอเคข้อต่อไป
Democracy
อะไรวะ
ห้าสี่สาม
บ้าดิ
จะบ้าหรือไง
ก็ถูกค่ะจิ๋วถูกค่ะ
เฮ้ยจิ๋วถูกเหรอ การเมือง
ใช่
อย่าออกตัว
D E M O C R A C Y
ถูกค่ะ
โอ้
เดี๋ยวมามันเคซี่
Beyonce you know crazy
อ่ะ
พร้อมนะคะ
ข้อต่อไป
Detergent ห้าสี่สาม
สาม
สอง
หนึ่ง
หล่อ
ก็ถูกจิ๋วผิดพี่ปอยถูก
ต้องรีบยกทำไมอ่ะ
เจ๊ปามถูก
เขียนอะไรออกไปเนี่ย
เจ๊เจ๊
ถูกด้วยเหรอ
ยอมผิด
ผิดผิดเจ๊ปาม
เขียนไปแบบไม่รู้อะไร
ผิดมาได้
แล้วก้อกับปอยใครถูก
ถูกทั้งคู่
มันเขียนไม่เหมือน
ไม่เหมือนกัน
ตัว
มี R กับไม่มี R อ้าว
ที่ไม่มี R
ผิด
เอ้า มี R เหรอ
ใช่
ผงซักฟอกไหม
ใช่
ใช่ค่ะ อ้าว ไม่ใช่บลีสเหรอ
ไม่ใช่แป๊บ
ข้อต่อไป
ระยะทางขึ้นต้นด้วยตัว D ระยะทางระยะทางไกล ช่วงเวลา
อะไรอ่ะกูไม่ได้บอกนี่
ยากว่ะภาษาไทยอ่ะ
อะไรไปทีละคน
ไอจิ๋วคนเดียวเลยคำต่อไปใบขับขี่ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
ไม่ถูกเหรอ
เออว่ะ
มีก็ถูกคนเดียว
อ๋อถูกคนเดียว
ถูกป่ะ
คนเดียวก็ถูกคนเดียวต่อไป
อ่ะ ข้อต่อไป
มะเขือยาวสีม่วงขึ้นต้นด้วยตัว E
ปอยไม่รู้เหรอ
ไม่รู้แล้วก็ไม่คิด
ห้าสี่สามสอง
สาม หนึ่ง
พี่ปอยผิดคนเดียวค่ะ
เอ๊
เฮ้ยอยากโดนตีวะ
โอเค
ไอ้สรุป ไอ้สรุปคะแนนสักทีสิ
ตอนนี้ก็ได้สิบเก้าคะแนน
โอ้
เอาโกไหนกอบอกไม่ท่องไง
ไอ้พวกเด็กซุ่มมันก็
เออ ซุ่มไหนอะ
จิ๋วได้สิบเอ็ดคะแนนปอยได้สิบห้าคะแนน
เอ๊ เอา
ของใครอยู่
ได้เก้าคะแนน
โอเค
ได้อยู่
ได้อยู่ด้วยนะ
ได้อยู่
โอเคข้อต่อไปมาเลยค่ะ เดี๋ยวครูพี่ลูกจะสอนน้องๆเอง มาเลยค่ะ ห้า สี่ สาม สอง มาค่ะ
ปุ๋ยขึ้นต้นด้วยตัว F
ปุ๋ย
ได้เลย
สี่สามสองหนึ่ง
กอก็ผิดค่ะ
อ๋อผิด
ทุกคนผิดหมดเลย
ทุกคนผิดหมดเล
ใช่
ย เจ๊ปามตอบว่าอะไร
เธอล่า
ปอยได้สิบหก
เออจริงก็ว่าปอยน่าจะได้เยอะกว่านั้น
คะแนนเดียว
อ่ะโอเคข้อต่อไป
พ่อตา
Father eye
ห้าสี่สามสองหมดเวลา
อายไงก็พูด
ก็ถูกจิ๋วถูก
Grandfather in
เจ๊ปามผิด
เอ้ยมึงแกล้งทำไม
โอ้เออว่ะ
เจ๊ ก็ผิดมันไม่มี
เราจะมาก็ผิด
ก็นึกว่าไม่มีแกนึกว่าถูกใช่ไหม
grandfather
ใช่
เอายากๆมาหน่อย
ยากๆนะ
เออเอายากๆเลยอะ
ยากๆเลยนะ
แต่ father in law ไม่ตอบนะ
ลามกจกกระเปรต
ลามกจกกระเปก
ขึ้น ขึ้นต้นด้วยตัว F
ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
อี ก็คือแต่ละคนก็คือทุกคน
ลามกจกกระเปภาษาอังกฤษคือ
Filthy F I L T H Y คำต่อไป Glimmer
ไม่น่าเอายาก
หน้าเนี้ยหน้าตัวจีเนี่ยไม่ได้แม้แต่เปิดไปเลยด้วยซ้ำ
จิ๋วถูกคนเดียว
ตัว L เฮ้ยเขียนตัว I สัตว์เอ้ย
แปลว่าอะไรวะ
Glimmer แปลว่า
แสงริบหรี่
อ๋อ
คำต่อไป Goofy
ห้า
สี่
สามสอง
เจ๊ตามไม่ทัน
ตี
เอาไม่ทันอะไร
ไม่ปอยทันดิทำไมปอยไม่ทัน
ปอยไม่ได้เปิด
อ๋อทันหรืออะไรอ่ะปอยเปิด G O O F E Goofy แปลว่า
G O F Y
เออ F Y G
แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่า
หมาไง
หมากูฟี่เหรอ
แปลว่าแปลว่า
สิ่งที่โง่
ข้อที่ยี่สิบเจ็ดมา
Governor
ห้า สี่ สามสองหนึ่ง
มันผิดแค่ตัวเดียวทุกคนหมดเลย
ไม่มีใครถูกเลยไม่มีใครถูกเลย
อ่านตัวไหน
และ
กกน
แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่านักการเมือง
อ๋อ ข้อต่อไป
คำนี้คำง่ายๆ Gossip
บางกอกก็สิบก
ห้าสี่สามสอง
เอามาไหนๆก็ชนะอยู่แล้ว
ถูกทุกคนค่ะ
ทุกคนก็เป็นต่อ
เอายากๆ
ก็ผิดตรงไหน
เอายากๆนะ พี่อู๋อ่าน
พี่อูอ่านคำว่า เอา ไอ้หน้าฟ้า
อยากอยากให้เห็นภาพตรงนั้นมากว่าสิ้นหวังสัส
ไม่ยากหรอกไกโกสโค
อะไรโดสโค
คาไลเดโกสโค คาไลโดสโคผิดกันหมด
อันนั้นตัว K ใช่ไหมคะ
โอเค
พี่ปอยถูกคนเดียว
แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าไอ้กล้องที่มันเป็นกระจกอะ
กล้องดูดาวเหรอ
ใช่มันคือ
กล้องที่เป็นกระจกอะไร
กล้องภาพลานตา พี่อู๋มาอ่านดิ
ข้อสุดท้ายคำว่า
Etymologist
Etymologist you know
Etymologist
ห้ ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง
ลืม ปอยถูกคนเดียว
ปอยดูคนเดีย
โอ้ไม่ถูกวะ
ว
เราต้องตอบกรกฎ
นี่ราศีพฤษภเหรอวะ
คบกับ
Etymologist แปลว่าอะไรนะ
นักนิรุตติศาสตร์
อ่ะ โอเค เกมนี้ใครเป็นคนชนะไอ
เกมนี้ผู้ชนะก็คือ ก้
เย้ อ่ะ ถ้าใครอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราสรุปเป็นยังไงบ้าง
ปล่อยก่อนเลยปล่อยก่อนเลยอย่าท่องเยอะอย่าท่องแบบอย่าอย่าไปอย่าไปใส่ใจมันมาก
แล้ววันนี้เราแข่งอะไรกันจริงๆแล้วจุดประสงค์วันนี้
จะแชร์ให้ดูว่าเออพวกเราอ่ะมีทริคในการจำยังไง
เอางี้แล้วกันเอางี้กัน
เออ
ถ้าน้องๆมีทริคยังไงที่ไม่เหมือนเรานั่นแปลว่ามีโอกาสที่ทำถูกแล้ว แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำเหมือนอันนี้เลยไปทำอย่างอื่น ไปจำวิธีอื่นแต่แต่ของกออ่ะก็ไม่ได้ท่องศัพท์อะไรมาแต่ว่าที่รู้เยอะเพราะว่ามันเกิดจากการอ่านเยอะจากการดูซีรีส์เยอะแล้วมันไหลเข้ามาเองคนไทยไม่ได้ท่องศัพท์ไทยเพื่อให้พูดได้ฉันใดฝรั่งมันก็ไม่น่าจะมานั่งท่องอะไรเหล่านี้
โอเค
อืม
ได้ฉันนั้นใช่ไหมแต่ว่าอ่าอันนี้พูดในแง่ของไม่มีการสอบในชีวิตแล้วนะ
ใช้ชีวิต
ก็ประมาณนี้ ถ้าใครอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะคะ
แชร์เลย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 
แชร์เลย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 แชร์แชร์